อย่าถ่ายให้มันเห็นเมโลดี้นะคะ
ไม่เห็นหรอก
มัน
เอาทำไม <laughs> เขาจะได้รู้คนเดียวเขาจะได้มา
ค่ะมันมีลิขสิทธิ์
อ๋อมีลิขสิทธิ์ใช่ไหมโอเค
มันคือฟ้องอะไรฮะแหละมันคือบ่เห็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาให้มัน ปิ่มๆขึ้นมาอีกสักหน่อย จะได้ดูออก เดี๋ยวนะเอาถาดก่อนดีกว่า เรียงเอาถาดให้เขาหน่อย
โอ้ดูยังไงเนาะนี่เนาะ ทำงานยังไง
ก็มันก็จะมีตัวเนี้ยครับให้อ่านค่าน้ำตาลอยู่
เปิดแฟลชด้วย
เนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องเทให้มันล้นๆให้ฟองมันออกก่อน เดี๋ยวเอาถาดก่อนแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวการนี่ดูดออกก็ได้ตัวขนาดดูดฟองไหมดูดฟองนะ
บอย ไม่มันจะไม่นิ่งเอาอ้อยออกอ้อยออก อ้อยออก ค่อนข้างรกสักหน่อยนะครับ
อ๋อจะต้องให้ฟองมันล้นออกไปเหรอยู
ใช่แล้วก็เทให้มันล้นออกไปเลย อย่างนี้
อ๋อฉันไม่รู้ฉันจะเสียน้ำตาล
อย่างนี้นะครับ ทุบ แล้วรอมันนิ่งแล้วเราก็อ่านค่ามันจะมีค่าให้อ่าน สองฝั่งสามฝั่งเลย ตัวนี้อ่านเป็น 1.0 นะครับตัวที่2
หมายถึงว่าน้ำมันอยู่ระดับไหนเงี้ยเหรอ
ครับใช่น้ำอยู่ตรงไหนเราก็อ่านตรงนั้น
เอ้ามันทำงานยังไงมันถึงดันให้น้ำให้
ก็
เรา
อ๋อความเข้มข้นของน้ำตาล
ความเข้มข้นของน้ำ
เนี่ยครับ
โอ้
เป็นตัวทำ
โอ้เป็นตัว
ความเข้มข้นของมันที่อยู่ข้างล่าง
อันนี้คือความหวาน
ใช่ครับความหวาน
ความหวาน
ใช่ตัวนี้
เท่าไหร่นี้เป็นประมาณ
น่าจะได้เดี๋ยวนะแป๊บนึงดึงขึ้นดึงลงบ่อยแล้วไม่เห็น
มีแต่ของแปลกๆมีแต่
น่าจะได้ 1.6 กว่าๆนี่แหละเดี๋ยวโทษนะครับเดี๋ยวผมเป่าก่อน
อ๋อก็แสดงว่า16 หรอ
เอามาแปลงค่าอีก
1.6
เอาไปแปลงค่าแล้วเป็นเท่าไหร่แปลงไงอ่ะ
มันมีสูตรหาน้ำตาลไหม
อ๋อ
คันว่าได้เรียนฟิสิกส์ก็
จะไม่รู้
ไม่รู้
จะมาสลับซับซ้อนเนาะ
มันได้ ถ้าให้มันนิ่งจริงๆอ่ะ มันจะอยู่ประมาณ ฟองมันบังเนาะ ประมาณ 1.60 นะครับ
1.60
เพราะว่า 1.50 อย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจับก่อน ปึ๊บ ใช่จริงๆด้วยนี่ มันได้ 1.246 มันได้ 1.56
อืม
1.056 ค่าน้ำตาล
เรา เราคราวนี้เราไปทำยังไงต่อให้เป็นบิก
ตัว นั้นมันอ่านค่าเป็นอะไรครับ
บิก
เป็นบิตใช่ไหม
อืม
อยู่นี่ก็มีบิตมั้ง บิตก็มีเด้ บิตอยู่ไหนอ่ะบิต
ลองดูที่ขีดที่1.5เหมือนกัน ใช่ไหมระดับเดียวกัน
ใช่ หนึ่งจุดนี่นะครับ10เกือบ15บิตไหม
เกือบ15ใช่ไหม
ใช่ไหมครับบิตมันอ่านเป็น15ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ครับมันก็จะประมาณ
อ่าใช่
14.9 บิต
10.9 อีก
ครับประมาณนี้
15พี่บอล
15 บิตนั่นแหละ
15
ห้าตีเลย
อ๋อนี่ไงมันเขียนบอกอยู่นี่ไงนี่ครับ
บิกโอเคใช่
VR ครับนี่เมื่อกี้ได้
15 โคตรแล้ว
อ๋อ
15
เฮ็ดอีหยัง
หลอดเดียวมีหลายมาตรวัดอยู่
ครับ
ว่าเนี่ย
วัดเกลือได้ด้วย
<laughs> วัดความเค็มวัดเกลือได้ด้วย
1.60 1.60ใช่ไหม
1.066
1.06 ประมาณ15
ครับ
บิก
ครับ
อ้อยล้มน้องไหมเนาะอ้อยล้มอ้อยล้ม
ค่ะ
ตัวนี้
ประมาณนี้ก็ถือว่าหวานอยู่ครับ
มันจะละเอียดเวลาที่ค่าน้ำตาลมันลด มันขึ้นมันลงมันดูง่ายกว่าผมใช้ตัวนี้
แต่ถ้า 15 บิกอ่ะใส่น้ำแข็งจืดนะ
ค่ะ
ใส่น้ำแข็งจืด
อันนี้พอดี
แต่ถ้าแช่กินเย็นอย่างเดียวกินน้ำอ้อยอย่างเดียวได้
พอดีสำหรับ ต้องให้มันประมาณ
เดี๋ยวมันนิ่งแล้ว
มันควรจะ 18 บิกขึ้นไปอ่ะถ้าจะใส่น้ำแข็งนะ18
เกือบ 20
19 ขึ้นไปครับ
แปด
อ้อยผมมัน19
ใช่มันได้แค่15 บิตถูกแล้ว เกือบไม่ถึงเลยซ้ำ ขาดไปนิดนึง
อ้อยล้มอ้อยล้ม <laughs> ต้องอ้อยยืนมาคั้นนะคั้นให้ลูกค้าไป
เออ อ้อยล้ม อ่าใช่ใช่
น้ำมันเยอะไป
เพราะว่าอันนี้จะเอามาคั้นทดลองนี่แหละกับเอาอัน
ครับ
เอาไปเททิมเอามาเททิม
ไปทำทาน
ฉันก็บอกแล้วว่าให้เอาหลายๆอัน
แล้ววันนี้มาส่งเครื่องคั้นที่อำเภอเมืองสารคามนะครับ เครื่องคั้นรุ่น F5 800 วัตต์ promax upgrade นะครับ ตัวนี้เป็นอัปเกรดมอเตอร์ใหม่นะครับ เป็นมอเตอร์ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็เสียงเงียบกว่าเดิมนะครับ ก็ test กันไป 1 ท่อน คั้นไป1ท่อนแล้วนี่อ้อยของ ที่นี่นะครับ test ความหวานเป็นอ้อยล้มก็ล้มราบกับพื้น ก็หวานประมาณ15 บิกนะก็คือหวานใช้ได้อยู่กินเย็นได้อยู่แต่ถ้าไปใส่น้ำแข็งก็จะจืดไปหน่อย ครับ พูดชื่อร้านได้ไหมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ฮะโอเคไม่เป็นไร
มหาสารคามค่ะ
เมืองอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
พอดีเครื่องไม่ได้อยู่ที่ร้านครับ
นี่นะครับส่งนะครับ เนี่ยลูกค้าก็เอาอ้อยปอกรอไว้แล้วครับ เยอะอยู่ได้หลายลิตรอยู่ฮะเนี่ย
เหนียวมือ
ได้หลายลิตรอยู่ พอลองไหมครับลองคั้นไหมครับ ลองอีกสักรอบไหม
ได้มันไม่ยากหรอกอันนี้จะชิมไหมหรือจะเททิ้งเลย
ค่ะ
เททิ้งไปก่อนนะผมว่าเพราะเราเพิ่งล้างเททิ้งก่อนนะ
ให้ทิ้งก่อน เดี๋ยวอันนี้ก็เอา
เอา
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวก็ล้างเอาเนาะ
ก็เอา น้ำ
ถอดอันนี้ก่อน
รอบใหม่เดี๋ยวค่อยชิม
ค่ะ
เอาไปก่อนได้ครับ
โอ้ยมันหลายไปนี่เนาะอันนี้เนาะ
กาก
รู้เนี่ยรู้มัน
ครับ เรา ต้องเวลาเราคั้นเราต้องเอาออกมาเททิ้งบ่อยๆ กากมันแตกอ้อยมันแตก นี่ครับอยู่ที่เป็นร้านกาแฟนะก็ถ่ายเฉพาะโต๊ะแล้วกัน ติดลิขสิทธิ์ฮะ <laughs> ถ่ายไม่ได้ แค่ผมถ่ายอะไรก็ตามถ้ามีเสียงเพลงเข้าเอาละ เด้งเตือนมาเลยบอกคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้เปิดสร้างรายได้ใน YouTube อยู่แล้วเพราะผมขาย
ค่ะ
สินค้าผมไม่ได้เอาค่า YouTube ไม่ได้เอาค่าโฆษณาค่าอะไร ผมไม่ได้ใส่โฆษณาในคลิป
โอ้แต่แสดงก็หวานอยู่นะเพราะมันเหนียว อืม
อ้อยอ่ะ ผมจับดูผมก็รู้ว่าหวานไม่หวานเพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้า นิ่มๆอ่ะอ้อยนิ่มถ้าเป็นสุพรรณนะถ้ามันนิ่มมันอ่อนๆไม่หวานถ้าแข็งปักแบบเนี้ยยังไงก็หวานครับยังไงก็14 บิกขึ้นไป แข็งๆอย่างเงี้ย
ถ้าใส่น้ำแข็งต้องประมาณเท่าไหร่
18
18ขึ้นใช่ไหมครับ
18ขึ้น
ต้องอีกเดือนสองเดือนอีกสองเดือน
ได้ 18 ขึ้นสัก18อันนี้สำหรับตัวผมนะแต่คนอื่นก็อยากจะกินหวานกว่านี้เขาก็
เอา
มาตรฐานการกินน้ำแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
งั้นต่อเลยมันจะได้หมดชุดนี้
แต่ส่วนใหญ่ที่ผมถามอ่ะประมาณ ลูกค้าผม18ก็โอเคแล้ว18 19
แม่ก็ลองอันอื่นบ้างสิอันหน่อยรู้สึกนะเขาจะได้หูอันใหญ่เรารู้แล้ว
ใช่ ลองเอาตัวอื่น
เออ
กินเปล่าๆเนี่ย
เอออันใหญ่เรารู้แล้วว่ามันแค่
ครับ
22เนี่ยแสบคอนะครับ
15 เขาเนี่ยเขา
ครับ
อีบอยมันจะวัดขาบิด
ถ้ากินเปล่าๆ22บิกแสบคอเลยนะ
เอาอย่างนี้
ให้เราไป
เอาตัว test มาทุกตัวเลยเอาทุกรสมาเดี๋ยววัดน้ำตาลให้
เออเราจะได้รู้ว่า
อืมว่า
เราจะไปตัดเอาอันไหนมาขาย
พันนี้ พันนี้ได้ค่าน้ำตาลเท่านี้พันนั้นเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นประมาณนี้
เออ ใช่
อันนี้มันสีนั่นบ่ว่าติ
ใช่แล้วแม่ก็ต้องบันทึกไว้ว่าอ้อยพันธุ์นี้น้ำตาล
อันนี้มัน
ใช่
เท่านี้
เดี๋ยวอันนี้เก็บออกเก็บ
ใช่
ครับ
ออก
อันนี้คือเรารู้แล้วอันใหญ่ๆ
อันนี้จะหวานไหมเท่าไหร่ล่ะ
อันใหญ่ๆเรารู้แล้วว่ามัน15
อ้อยอันนี้
บริษัทขอโทษขอโทษ
เอากัน
อันนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกดลงไป
อ้อยสุพรรณ
อันนี้ถ้าเราไม่ตัดมันจะได้ไหม
เอาการน้ำร้อนกลับมา
เดี๋ยวแม่จะคั้นต่อนะครับ
อู้ถ้าโอ้ยมันต้องได้ผ่าแล้ว
อะไรนะฮะ
มันต้องได้ไอ้นั่นหัวมันแล้วเสี้ยมหัวมัน
ถ้าเราจะ
ใช่ไหม เสี้ยม
ใส่ทั้งลำอ่ะควร
เออ
ตัดเป็นปากฉลามนะครับ
อ๋อเป็นปากฉลาม
ตัดเป็นแหลมๆเสียบเข้าไปแล้วก็จะดูดเข้าไปได้
ค่ะ
ช่วยมันประคองนิดนึงครับเพราะลำมันใหญ่แล้วมันจะขาด
อ๋อ
เพราะมันบีบให้แคบ
อ๋อ
ประคองมันไว้
คราวหน้า
เนี่ย
อันนี้ก็
แม่
ตัด
ไม่ได้
ต้องตัด
ปาก
แล้ว
ให้มันเป็นปากฉลาม
ฉลาม ตัดปากฉลามถ้าไม่ตัดต้องดัน
ให้เรานิดนึงเออให้เรานิดนึง
<laughs> ดันช่วยมันหน่อยให้มันดูดเข้าไป
เออ เอ๊ะอันนี้เป็นสีเขียวอ่ะเขียวอ่อนๆ
แต่สีน้ำโอเคอยู่นะก็
อะไรเงี้ย
เขียวมะนาว สีเหมือนเขียว
เออเพราะว่าอ้อยมัน
สีเหมือนน้ำมะนาว
อ้อยมันยังไม่
เขียวเดาเหรอ
ไม่ปลูกเดือนไหนครับ
คะ
เดือนที่ปลูก
เหรอไหนอันนี้สีสวยมากเลยอะ
ค่ะ
เมษาเหรอ
อันนี้ประมาณเม
ฮะเมษาไหน
ที่ผ่านมา
เปรี้ยว
เมษาที่ผ่านมาเดี๋ยวนะ
เปรี้ยว
เมษาเอาเมษาไม่นับนับพฤษภาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
เปรี้ยวเลย เปรี้ยว เอาตัวนั้น
7 เดือน
7 เดือน
7 เดือน
ประมาณ
เอาไปเทียบ
จริง
อ๋อ
เลย
จริง
อันนี้เปรี้ยว
เปรี้ยว ฆ่าให้ตายยังไงก็ไม่หวานอันนี้น่ะเปรี้ยวเห็นไหม
ดูอันนี้สีอะไร
สีเขียว
เออ
อ่ะเราเทียบชาร์จเลย
เอ้ยจริงๆจริงๆสีก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าที่กิน
อ่ะเดี๋ยว
อันไหนเขียวเนี่ยเหรอ
มาสีไม่เกี่ยวเลยนะถ้าน้ำอ้อยเนี่ยนะ
เออ
สีไม่เกี่ยวเลยเพราะผมกินมาทุกที่แล้ว
สีนี้ทาง
เห็นแล้ว
ไม่มีผลเลยอยู่ที่ความหวาน
นี้เหรอ
ไม่
แต่นี้อ้อย7 เดือนไง
ประมาณ7 เดือน
มันต่ำกว่า8 เดือน
มันทำกว่า8 เดือนอันนี้มันบ่หวานอยู่แล้ว
มันต่ำกว่า8 เดือน
มันหวานจริงแต่ว่าในความหวานมันจะมี
เออหวานน้อยหวานน้อย
มีเปรี้ยว
รสชาติที่แยกมากัน
ถูกถูกใช่ใช่ใช่
มันจะหวานน้อย
ใช่อ้อย 7 เดือนเพราะปลูกเมษา
เทียบเลย
ใช่เพราะว่า
แล้วสิซิมสิเป็น
เอาซิมซิมไหมเราซิม
อันที่มันนั่นกว่านี้
เอาเลย
บอ
เอาจอบมาแล้ว
เ
อ่ะ
เราซิม
นั่นไง
อาอันนั้นมาวัด
การ
โอ้ยแต่
มันกินได้หรือยัง
การ
โอ้ยแต่ยัง
การนับ
ลอง
มันยังไม่ได้นั่นเลย
อายุอ้อยให้นับแบบนี้นะครับนับอายุอ้อยให้อย่าไปนับเดือนที่ปลูกให้นับเดือนถัดไปสมมติปลูกเมษานับพฤษภา
ของเขาเนี่ย
แตะ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาจนถึงวันที่เรา
โอ้ยแต่ยังไม่ได้กรอง
น้ำมันอะไร
วัดกันเนี่ย
แกะแม่ซีแบบแตะเล่นได้นะ
อืมพอดีอร่อย
แน่
พอดีอร่อยเอาเขาไม่ได้กรองเขายังไม่ได้กรอง
<laughs> เอาไม่กองเลยเหรอ
ยังไม่ได้กรอง เอาหาที่กรองมากรองก่อน
ถ้าไม่กองมันจะเป็นในนี้นะเป็นแบบ
เดี๋ยวที่กองเลย
เป็นคันคอนะครับ
เอามา จะกรองให้
ให้
นั่นแหละ
ไอ้อ้อกอง
นั่นแหละที่กรองนะมาออน
กองใส่ไหนตรงนี้
อันนี้หวานปะ
ใส่แก้วมาเลยจริง
มาเอามา
หวานขึ้นตาเลยไหม
ไม่
อืมมันต้องกรองมันยังไม่กรองมันกินไม่ได้เอา
7 เดือนอ้อยประมาณ7 เดือน
กรอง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 
7 เดือนประมาณ7 เดือน แต่ตอนนี้มันปลายเดือนพฤศจิกา
อันนี้ไม่ได้กองได้ไง
ก็ตีเป็น8ก็ได้ครับเพราะว่าปลูกกลางเมษาใช่ไหม
เออมันจะไม่กรองแต่มันต้องกินกรอง
แล้วพฤษภา
อ่ะ พฤษอ๋อก็ตีพฤษภาอ๋อโอเคพฤษภา
อันนี้เททิ้งเลยไหมหมายถึงว่า
ยังไม่8 เดือนนะ
ฮะ
กินได้
ถ่ายร้านไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับเป็นร้านเฉพาะนะฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
กองเสร็จแล้วมาวัดน้ำตาล
เพราะนั้นต้องเอามุมกล้องให้ต่ำลงนะครับ
เดี๋ยวไปวัด อันนี้แก้ว
มา
แงนไม่ได้นะครับแงนก็ได้อย่างเงี้ย
เขานะ
เอากรองแล้วก็เอากระป๋องมาให้
<laughs> มันมีลิขสิทธิ์ร้านนะครับเป็นร้านของเขาเอง
เราไปซิมก่อนแมวไปซิมก่อน
เพราะนั้นถ่าย
เอา
ไอ้
ไปวัด
แบรนด์เขาไม่ได้นะครับเป็นแบรนด์ของเขาเองเขา
เขาอยากชิม
แสดงว่าจืดกว่า
กาแฟเขาคั้นเองนะครับร้านนี้
ไม่
เอาถาดมา
อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ
เราวัดอยู่นี่เราวัด
ทางร้านกำชับมาแล้วว่า
แต่นี่สีสวยนะ
ถ่ายไม่ได้
เราเติมสีอีกได้ไหม
ถ่ายได้มุมต่ำนะครับถ่ายได้มุมกด
เอาชิมเบิง
ถ้าได้กิน
เอานิดหน่อย
ถ่ายได้อ่ะอย่างนี้กัน
มาเบิ่งน้ำตาลน้ำมัน เบิ่งด้วยอันไหนสีหวานกว่ากัน
บรรยากาศร้านนะครับนิดหน่อยนิดหน่อย
หอมต้องกินนะ
พยายามจะถ่ายไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ไม่ให้เห็นโลโก้ อันนี้รถผม มืดแล้วครับถึงบ้านน่าจะนู่นแหละ2 ทุ่ม
ไม่นี่คือหวานกว่า
เดี๋ยววิ่งเร็วๆแล้วกัน
อันเมื่อกี้มันกองเยอะมันเลยอ่านไม่ออก อันนี้
เอาเบิดแล้วว่ามันสิบ่หวาน
ไม่ อันนี้หวานไม่เท่าอันนั้น
อันนี้น้อยกว่าเหรอ
อันนี้ได้ 0.050
น่ะ
อันนั้นได้ 0.066
อันนี้หวานน้อยกว่าที่แล้ว
อ๋อเหรออันนี้หวาน
ใช่
แต่มันก็อร่อยเพราะมันเป็นสุพรรณบุรี
ได้เห็นไหม
ถ้าอ่านเป็นค่ายนั่นแหละอันนี้
50
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่
ได้
อันที่คั้นก่อนน่ะมันเป็นเหลืองอะไรนะ
อ๋อ
11 12ได้
คนละพันนะ
ค่ะมันคนละพัน
12 12
สุพรรณ
เออ
สุพรรณนี่มาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะอันนี้สุพรรณ
ร สกลิ่นสี
ค่ะ
ได้
สุพรรณ50มันจะหอมแล้วก็มันจะกลมกล่อมมันจะอร่อย
ใช่ครับ
โอเคว่า
อันเมื่อ
สีมันก็สวย
แต่อันนี้ได้น้อยกว่านะ
กี้พันอะไร อันเมื่อกี้พันอะไร
อันเมื่อกี้พันอะไรสีเหลืองอ่ะ
อันแรกพันอะไร
อันแรกอ่ะ
เหลืองเกษตรศาสตร์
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 อ๋อถือว่าแต่มันเหลือง
เขียนไว้
ผม
เหลือง
เดี๋ยวอันนี้ใช่ไหม
อันใหญ่ๆนี่
อันเดียวกันไหม
ใช่ใช่
0.0เท่าไหร่
ผมขอเอากลับบ้านไปลองคั้นชิมได้ไหม
14
ไม่
ค่ะได้แต่อันนั้นมันปะปลายมัน
0.066
ผมปลูกต้นแค่นี้
06 เท่ากับ
ยังไม่เขาบอกว่ามันอร่อยเดี๋ยวผมจะลองไปทำดู
ค่ะค่ะเอาไปเลย เอาไปเลยมันใหญ่มาก
นี่เนาะ เดี๋ยวหยิบก่อนเดี๋ยวลืม
ถ้าเราเลี้ยงดีๆมันใหญ่มากโตก็ปลูกใกล้ๆบ้านอ่ะ
เอาไปสัก
ค่ะ
5บี
เดี๋ยวเอาอันลำใหญ่ดีกว่า
ไม่เป็นไร
ว่ามันยาวดีจริงๆเนาะ
ค่ะ
โอเค
เอาที่มัน
เนี่ย
อันที่สองพัน
ตาม
อันที่สองพันอะไร
อะไร
อะไรนะสุพรรณอะไรนะ
สุพรรณ50
สุพรรณ
1,050อันเนี้ยได้มาแค่
12เองแม่
เหลืองเกษตรศาสตร์
5
เท่าไหร่
มันเหลืองจริงๆนะความย
0.050เอ้ย 1.050
าวตรงนะครับตาแหลม
ค่ะตามจะปนแล้วมันก็จะมีเป็นร่องๆใช่ไหม
1.050 มันแบกอย่างนี้
12
ร่องเหนือตา
ค่ะมันจะมีร่องเนื้อตาเหมือนในนั่นมันจะมีร่องเนื้อตาเหมือนใน เหมือนอะไรนะเหมือนสิงคโปร์น้ำผึ้ง
ใช่ใช่ใช่แต่สิงคโปร์น้ำผึ้งร่องจะชัดกว่าร่องจะชัดกว่า
มันจะตาแหลม สิงคโปร์น้ำผึ้งมันจะเป็นตาแหลม
ทีนี้เราจะได้รู้ไงว่าสูตรไหนเราจะขายแบบไหน ถ้าเราใส่ค่าน้ำตาลไป
เอาอันนี้ไปเก็บให้เขา
ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะคลิปนี้ก็เดี๋ยว
ค่ะค่ะค่ะเอาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผมก็จะขอตัว
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะเก็บ
อันนี้เททิ้งเลย
อ๋อกินไม่ได้
กลับก่อนนะครับ
ไหมคะ
จะกินไหมจะกินไหมกินก็
เนี่ยบรรยากาศ
มัน
<laughs> บรรยากาศในร้านกาแฟนะครับ
อันนี้อันที่อันนี้แล้วเนี่ย
นี่ไงอ้อ
เสยไม่ได้ครับเสยมุมกล้องไม่ได้ได้แค่นี้ครับได้แค่นี้
อันนี้ของพี่บอลไม่ใช่เหรออันไหน
ไม่ของเขาแก้วน้อยอยู่นู่นเขาซ่อนไปแล้วของเขา
โอเคได้กาแฟ
ผมอันนี้ของพี่นี่
กินด้วยครับหนึ่งแก้ว
อันนี้เสร็จแล้วเนาะ
อ๋อ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ทิ้งเลยเนี่ย ทิ้งเลยเนาะ
กลับไปก็ต้องไปเตรียมของไปตลาดนัดพรุ่งนี้ครับชีวิตต้องสู้ครับ
อันแรก อันที่สองนะครับอันที่สองลุงเก็บไปไหม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อันที่สองนี่ไง
F5
เออเท
ยังไม่กรอง
800 วัตต์
กอง
กองไว้สิ
รวมใส่กันเหรอ
ไม่
กองใส่กันไว้ก็ได้
Pro Max upgrade นะครับ
เดี๋ยว
22,500 บาทนะครับ 0863152145 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ